่องกอไกอ่อองกอไก่แล้วกอไก่หดหอน้องหกอ่ะจับลังแล้วไปโว้ยล่างบ่นล่างสะอาดลางบ่สะอาดกินกต่แงนีน่ล่างลูปต้องิลูปต้องชิอ้าวล่าง